กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผม You Happy PB ครั้งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ เลยหยุดเล่นไปหลายวันมากเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้จะเป็นคลิป อี พี พิเศษนะครับผม <laughs> ก็คือผมจะมาอัดแบบเร็วๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้ผมได้มาอยู่แข่งแข่งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมวอลเขาได้มาสองสามเกมแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเจอทีมอะไรที่จะโหดขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ <laughs> สังเกตฝั่งตรงข้ามผมกับฝั่งผมนะฮะท่านผู้ชมเห็น line up แล้วคิดว่าใครจะเป็นคนที่ได้เปรียบในเกมเกมนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆเลยครับผม บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับสองสามเกมที่ผ่านมานี่สุดจัดแล้ว เอ้ยแต่ว่า line up ฝั่งตรงข้ามเรานี้จะเป็น line up ที่ตึงที่สุดในสองสามเกมที่ผ่านมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กัน ดูจากความได้เปรียบแล้วนะฮะ อุ้ยโอ้โหตกไปหนึ่งว่ะ นี่ดูจาก snipe ทีมเรานะครับ โคตรอภิมหาความแม่น เอ้ยโอ้โห เปิดไปสอง อืมก็มาดิครับ นี่มันเป็นยุคของหยดเพชรจริงๆ เฮ้ย อุ้ยยาวตัวหนึ่งครับ น่าจะดันไปแล้ว เฮ้ย เพื่อนเราก็อยู่ยาวนะ
อ้าว วายวายล่างวายล่าง
อ้าวตัวท้ายแล้วเหรอ โอเคครับ ไปล่างครับเพื่อนแจ้ง
ยังยังยังอยู่วายล่างอยู่ ไม่ต้องวัดก็ได้ไม่ต้องวัดก็ได้
โอ้โห เข้าไปเอาเลยอะครับ โอ้ my god ก็มาดิครับ อืม <laughs> เฮ้ย วินแรกเราก็เปิดไปแล้วล่ะครับ เราไม่ได้โดนเปิดนะครับ เราเปิดเขาไปแล้ว <laughs> โอ้โห จนตึงจนดาว ไม่ได้เป็นอุปสรรคของเราอีกต่อไปแล้วนะฮะ เมื่อเราอยู่ในแคนนี้นะครับผม
แฟดวายบน
อุ้ย อุ้ย เฮ้ย สไลด์เข้าหัว โอ้ อื้อหือ มาดิ วัดไปละ วัดไปละ อืม ไอ้แบบๆนี่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
วายบนวายล่างครับ
ไว้บนต้นหนึ่งครับพี่ ก็มาดิครับ อืม ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ทุกคนครับ perfect win นะผม อืม นี่คือ นี่คือ ห้าศูนย์แล้วอะ สองเพชรผมยิงไปห้าแต่ศูนย์แล้วนะครับ ก็คิดดูเอานะครับทุกคนครับว่าเกมนี้จะจบยังไงนะฮะ ฝั่งนู้นไม่ได้เบาเลยนะ ผมบอกก่อนนะครับ ผมเคยเล่นกับทีมฝั่งตรงข้ามเรามาแล้วนะ คือเขาโหดมากนะ ระเบิด เฮ้ยตัวเต็งตายแล้ววะ
วายล่างวายล่างเข้าล่างมาเข้าหลังบ้านเราตัวนะ
มาดิ โอเคครับพี่ เดี๋ยวผมคอย cover เพื่อนนะเอ้ยไม่ตาย
หลังบ้านตัวหลังบ้านตัวครับ
เสียงผมน่าจะแหบๆหน่อยนะครับ เพราะว่า <coughs> ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่นะครับ รอก่อนครับสักวันผมจะหายดี <laughs> มาดี เฮียโดนได้ไงวะ
ตัวพีเก้าศูนย์หายไปไหนวะ
จะสกิดผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ มันมีตัวหนึ่งเจ็บมากนะครับ ไอตัวที่เราสกิดสไนไปไว้ห้องตรงห้องแดงเมื่อกี้
เมื่อกี้ยังเห็นขึ้นบ้านไปอยู่
ห้องแดงตัวหนึ่งพี่อืมเอาเลยละกัน
มีตัวหนึ่งนะ
ห้องแก๊งหรือเปล่า ไม่เห็นมีเลยครับนี่ เฮ้ยของแก๊งโอ้ ในเอครับในเอตัวหนึ่ง อ๋อเบอร์ตาย สวยละ
ขอโทษพี่ขอโทษ
อืมไม่เป็นไรครับ
เอาอย่าไปซีเรียสเลยครับ เอาใหม่ได้ครับ
เอ้ย <laughs> มันไม่โดนนะเมื่อกี้โหถ้าวายล่างผมยิงโดนนะเมื่อกี้ เอามาเริ่มตึงเริ่มตึงครับ เอาเรื่องนะสูสีนะครับเป็นเล่นไปนะ <laughs> อุ้ย อืม วายล่างอีกตัวครับ
ไว้ล่างสนายครับ
สไนทีมเขาก็แม่นนะครับแต่ไม่เท่าทีมผมจริงวะ สอง <laughs> ผู้เล่นผู้เล่นนะครับสร้างสองเพจทีมผมแม่นจริงอะ แม่นจนอีกฝั่งต้องร้องขอชีวิต
ไว้ล่างพี่
นี่โดนร้องโปรมาสองสามทีแถมเกมอะนะโดนไม่ใช่แค่นี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับ สองเพชรแล้ว <laughs> ของจริงครับผม ไม่มีอะ ยาวหรือเปล่า อันแน่ จะเอาใช่ไหมเดี๋ยวขออีกที นะครับผม เฮ้ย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  ไปเล่นไปนะยศเพชรนะ อุ้ยโอ้โห ยิงทะลุ นิดหนึ่งครับ ยศเพชรเวียดยศดาว นะเอ้ยเอ้ยของแกงมันดูเชิงกันนี่หว่าครับเชิงใครจะหนาวกันนะ โอ้โหดูดูดูชื่อตัวละครด้วยครับ <laughs> โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยจะเอาเลยอ่ะอุ้ยอุ้ย เกินของจริงนะครับคนนี้ โหเล่นสไตล์คล้ายๆผมเลยโอ้โห เจ็บหนักเจ็บจัดจัด วางแล้วตัวนี้ เรียบร้อยโดดลงมาแล้วเสร็จครับผมโอ้โห
สวยครับผม
คือแบบเชิงเชิงมันโอ้โหเชิงคนละชั้นจริงครับ เฮ้ย นี่ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่า เป็นยศเพชรจริงๆนะครับเขาจะมีรหัสยศดาวตัวจริงเขาอยู่ก็ได้นะครับ เอายศเพชรมาเล่นขำๆหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้ย
บีครับหน้าบี
ใครทักมานะเดี๋ยวก่อนนะครับ โอ้โหเปิดไปอีกหนึ่งครับ อุ๊ย เก็บตัวเต็งเราอะทุกคน ไอ้มุมเนี้ยผมยิงมันไม่ค่อยจะโดนครับ ถ้าเป็น ที ทู อะ
กลางพี่
ตายครับกลางตายครับ เดี๋ยวโอ้โห
Double kill. Wow.
นี่ไงตัวเนี่ยมันไม่ค่อยโดนตรงเนี้ย ผมว่าผมเล็งตรงเอ้ยเหลือคนนี้อีกแล้ว อุ้ยเฮ้ยเอาพกยิง เอาพกยิงเลยเหรอเกิน ตกใจ
น้องเป็นไรน้อง
นี่ถ้าโดนขึ้นมานี่เป็นเรื่องเลยนะครับเมื่อกี้
น้อยใจเลย น้อยใจเรื่องอะไรวะ
ฮะ
Move out.
เขาคุยอะไรกัน
เออแต่ วันนี้ตอนวอยไม่มีใครคุยด้วย
อ๋อ
<laughs> น้อยใจเลย
ผมเพิ่งจะเข้าแคนนี้มาเลยนะครับ เล่นมาได้สองสามเกมครับ
เฮ้ยกลางกลาง
กลางดันกลางดันซ้ายครับ
อ๋อพี่ตูน
อาจจะมีวายบนตัวครับพี่
เก็บไปก่อน
วายบนโอ้โหไม่โดนนะครับ
ถ้าลอง
เอาครับเรามาดูกันโอ้โห เอาวะ อุ้ย เฮ้ย เกินไปทุกคนครับ โอ้โหโดนแล้วนะ อย่านะอย่านะตายนะครับคุณดาววัฒน์กับ มหาเทพทีมผม โอ้โหเตือนแล้วนะครับ
สวยเก็บหมดรู้อยู่
รู้อยู่ครับเก็บหมดแน่นอนนะฮะ พกหัวสไนหัวไปโอ้โหอีกอีกคนนี้คือกลัวแล้วเป็นผมนี่ ไม่กล้าเดินแล้วครับ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะไปดูหันมาทางนี้มีหรือเปล่า เฮ้ย มีจริงว่ะทุกคน ปุ๊บปุ๊บเอาเอาเอาจริงกำแพงเห็นอะไรในกำแพงแล้วโอ้โห
สวย
ทุกคนครับ นี่คือที่สุดของทีมของปีสองพันยี่สิบครับผม คือโอ้ซีสองแล้วทุกคนครับเรามาปิดวินนี้ไปด้วยกันแล้วฮะ ใครคิดว่าโหดกับทีมนี้ก็ท้าวอลมาได้เลยนะครับพร้อมบวกครับ <laughs> ก็มาดิครับผม เอ้ยเอ้ยมาดิ ผมขอเป็นส่วนหนึ่งของ มหาทีมทีมนี้ด้วยกันครับ
กลางหนึ่งวายบนหนึ่ง
เฮ้ยไวบน เล็งรอเลย เล็งรอนะผมก็ทำได้ ปรมาจารย์ผมสอนมาดีฮะสอนเพชรทีมผมนี่เอง เฮ้ยไปมาฝั่งหนูจะหมดแล้วอะเฮ้ยเกินไปทุกคนในเอตัวหนึ่งนะครับที่จัด ปาดห้องแดงแน่เลยวะ อุ้ย
สวย
เฮ้ย เข้าใส่เข้าหัวอีกแล้ว ไม่น่าเชื่อนะครับทุกคนครับ
สัตว์อะไรด้วย ตายตายตายนั่นแหละนั่นแหละ
ตัวท้ายครับตัวท้ายยังไงครับขอเหอะโอ้โหสไนเก็บไปอีกแล้วนะฮะ
สวย
Red team win.
ใครคิดว่าโหดกับทีมนี้ก็ท้าวอลมาได้นะครับ โอเคฮะท่านผู้ชมครับก็ฮาฮาขำๆกันไปนะครับ <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม แต่คือผมต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าตั้งแต่วอลกับแครี่มานี่แทบจะไม่แพ้เลยนะครับผม <laughs> ไม่ว่าจะเจอหนักขนาดไหนนะโอเคครับก่อนจบคลิปนี้ผมก็มีเรื่องจะจะมาคุยกับท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดจนถึงณตอนนี้นะฮะก็อย่างที่บอกไปเมื่อข้างต้นตอนเปิดคลิปนะครับช่วงนี้ผมแทบจะไม่ได้เล่นเกมเลยนะครับผมคลิปที่ลงก็เลยอาจจะไม่ประติดประต่อนะครับแต่ละคลิปนี้เว้นช่วงยาวมากนะครับจนบางคนถามว่าพี่เลิกทำไปแล้วเหรอก็ต้องขอโทษไปอย่างยิ่งเลยนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนถ้าผมมีโอกาสได้เล่นเกมเนี่ยไม่ว่าจะเกมอะไรผมก็จะอัดคลิปมาลงเหมือนเดิมแน่นอนนะครับยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมเสมอนะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับและอย่าลืมนะ <laughs> ใครคิดว่าโหดกับทีมนี้นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม <laughs> หยอกหยอกหยอกนะฮะโอเคครับไว้เจอกันครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ